สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ในรายวิชานาฏศิลป์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะครับการแสดงนาฏศิลป์และการละครนั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของนาฏยศัพท์แล้วก็ภาษาท่านะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ สำหรับนาฏยศัพท์และภาษาท่านั่นเองนะครับจะมีความหมายที่แตกต่างกันก่อนอื่นเราไปรู้ถึงความหมายของนาฏยศัพท์กันก่อน นาฏยศัพท์นั้นก็คือศัพท์ที่ใช้เรียกลักษณะการ รำนั่นเองซึ่งนาฏยศัพท์ก็จะมีในส่วนของที่เป็นส่วนมือส่วนเท้านะครับและก็วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของนาฏยศัพท์ในด้านส่วนมือก่อนนะครับก็จะมีก็คือนะครับมีในส่วนของการจีบนั่นเองนะครับก็จะมีจีบคว่ำจีบหงายนั่นเองนะครับ ตัวอย่างของนาฏยศัพท์ส่วนมือนะครับการจีบนะครับเป็นกิริยาของมือที่ใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับจรดกับนิ้วชี้นะครับข้อแรกโดยนับจาก ปลายนิ้วก็ครับ1 2แล้วก็3เด็กๆก็ใช้นิ้วจีบกันแบบนี้นะครับส่วนนิ้วกลางนางก้อยเด็กๆก็คลี่ออกให้คล้ายพัดแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือนาฏยศัพท์ในส่วนของการจีบนั่นเองครับนะครับจีบลักษณะการจีบก็จะแยกแตกต่างกันไปนะครับก็จะมีจีบคว่ำจีบหงายจีบปรกข้างจีบทรงหลังจีบต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเด็กๆสามารถศึกษาในหนังสือของเราได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนอกจากจีบแล้วก็ต้องมีการตั้งวงนั่นเองนะครับไม่ใช่ตั้งวง สนุกสนานนะครับตั้งวงในการรำนะคะเด็กๆก็คือการตั้งวงเนี่ยหมายถึงลักษณะท่ารำที่ยกแขนขึ้นในลักษณะโก่งนิ้วทั้ง4นะครับส่วนนิ้วหัวแม่มือก็จะเก็บเข้านะครับเก็บแบบนี้นะครับด้านในฝ่ามือนะครับพร้อมทั้งหักข้อมือเข้าหาลำตัวโดยคอยดัด ให้เข้าหาตัวเองนะครับอันนี้เรียกว่าการตั้งวงนะครับจากที่เด็กๆดูในรูปนะครับก็จะเป็นการตั้งวง บนนั่นเองครับวงก็จะมี3ระดับก็คือวงบนวงกลางแล้วก็วงล่างนั่นเองนะครับ ต่อไปในส่วนของนาฏยศัพท์ส่วนเท้าบ้างนะครับ ส่วนเท้าเนี่ยก็จะมีการกระทุ้งเท้ากระดกเท้าต่างๆนะครับ มาดูการกระทุ้งเท้าก่อน การกระทุ้งเท้านั้นนะครับเด็กๆต้องใช้จมูกเท้านะครับ จมูกเท้าจะอยู่ตรงนี้นะครับของเท้าเนี่ยอยู่ตรงโหนกตรงนี้ของส่วนเท้านะครับ อันนี้มาสเตอร์ยกตัวอย่างว่าเป็นมือนะครับ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะจมูกเท้าจะอยู่ส่วนนี้นะครับ เด็กๆก็ใช้จมูกเท้าเนี่ยกระทุ้งลงไปกับพื้น1ครั้ง เรียกว่าการกระทุ้งนะครับ ทำไมต้องใช้จมูกเท้า ถ้าเราใช้ นิ้วเท้าเนี่ยจิ้มลงไปกับพื้นเนี่ย มันจะทำให้ไง เจ็บ เด็กๆจะต้องใช้จมูกเท้าในการกระทุ้งพื้น มันจะได้ไม่เจ็บนั่นเองนะครับ ส่วนกระทุ้งเสร็จแล้วก็จะต้องเป็นการ กระดกนั่นเองนะครับ การกระดกเท้าเด็กๆพอกระทุ้งปุ๊บเด็กๆก็ยกเท้าขึ้นมาโดยที่ปลายเท้าไม่เชิดขึ้นนะครับ ปลายเท้านะครับต้องคว่ำลงนะครับ แล้วก็ย่อลงไปท่าจะได้ดูสวยงามนะครับ อันนี้เรียกว่ากระทุ้งแล้วก็กระดกนั่นเองครับ ต่อไปมาดูในส่วนของภาษาท่านะครับกันบ้างนะครับ ภาษาท่าเนี่ยก็คือภาษาทางด้านนาฏศิลป์นะครับ เป็นการร่ายรำที่สื่อความหมายแทนคำพูดนะครับ อารมณ์และก็ความรู้สึกที่ไม่สามารถสื่อความหมายด้วยการพูดโดยตรง และการแสดงอากัปกิริยานะครับ เหมือนกับคนที่เป็นใบ้นะครับ คนที่แบบ ตาบอดหูหนวกอะไรครับ เขาก็จะมีภาษาอะไรครับเด็กๆ ภาษามือที่ใช้ในการสื่อสารให้ผู้ชมใช่บอกว่า อะไรก็ว่าไปแบบนี้ เหมือนการนาฏศิลป์นะครับ เวลารำนะครับ ก็จะไม่พูดนะครับ ก็จะมีผู้พากย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ผู้แสดงหรือว่าผู้รำเนี่ย ก็จะต้องใช้ภาษาท่าในการสื่อความหมายท่ารัก ท่าฉัน ท่าเธอ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปตัวอย่างของภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดก็จะมีท่าปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธก็คือเหมือนเราปฏิเสธก็คือเหมือนท่าไม่นะครับ ท่าปฏิเสธนั่นเองนะครับ ท่าต่อไปคือท่าท่านนะครับ ท่าท่านตัวท่านตัวเธอนะครับ ชี้นะท่าน เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ภาษาที่ใช้แสดงความรู้สึกเช่น ถ้าร้องไห้เสียใจสะอึกสะอื้น เวลาเราร้องไห้เนี่ยมีน้ำตาไหมเด็กๆ มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำท่าเราจะต้องมีการเช็ดน้ำตาแบบนี้นะครับ ถ้าร้องไห้เสียใจ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีท่าอื่นอีกมากมายนะครับ ท่ารักนะ ท่าโกรธ ท่าโมโห ท่ากินต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือภาษาท่าในการแสดงอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองนะครับ ต่อไปภาษาท่าทางด้านนาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอากัปกิริยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่านอน ท่าเดินนะครับ แล้วก็ท่านั่งนั่นเองนะครับ ง่ายๆเนาะในส่วนของภาษาท่านะครับ สำหรับอาทิตย์นี้เป็นยังไงกันบ้างครับ นาฏยศัพท์และภาษาท่านะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตดูว่านาฏยศัพท์และภาษาท่านะครับมีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ นาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้ในการรำเช่นจีบตั้งวงเป็นต้น ส่วนภาษาท่าก็คือภาษาที่ใช้สื่อความหมายให้ผู้ชมได้รับรู้ว่าณตอนนี้ผู้แสดงกำลังทำอะไรอยู่ มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถกลับไปทบทวนใน PowerPoint ที่มาสเตอร์ได้ทำไว้ แล้วก็ทบทวนในหนังสือศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของเราได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอันไหนนะครับ เด็กๆก็สามารถศึกษาข้อมูลต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ กล่าวคำว่า สวัสดีครับเด็กๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้าเรื่องหน้าดูว่ามาสเตอร์จะมาสอนในเรื่องอะไรครับ